ไฟนั่นเองนะคะ โอ้โหอากาศดีน่าวิ่งออกกำลังกายมากเลยนะคะแต่ ถ้าเหยียบหินกรวดสะดุดจะทำยังไง ตรงข้ามก็เป็นป่ากล้วยนะคะทุกคน กล้วยนี่เหมือนเกิดเองตามธรรมชาติเลยนะคะโอ้โหถ้าอยากใช้ใบตองเนาะ สามารถมาตัดได้เลยนะมีว่าตรงนี้ ใบตองเยอะมากเลยนะ เนี่ยทุกบ้านจะมีตรงนี้ อยู่หน้าบ้านนะคะ วางสัมภาระอะไรสักอย่างเฉพาะริมทางรถไฟนะคะ ไม่เห็นมีทุกบ้านบ้านนี้ก็มีค่ะ คือ ไปแล้วนะคะใกล้จะถึงป้อมแล้ว นกก็เข้ารังหมดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน วันนี้มาเดินเซอร์เวย์ทางรถไฟนะคะเป็น เนาะ บางขุนเทียน สน.โอ้ยเดินทางรถไฟก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่า อุปกรณ์พวกนี้ถ้าสะดุดล้มก็สำหรับคนไม่ใช่คนพื้นที่เนาะ ถ้าเป็นคนพื้นที่ก็ ไม่มีปัญหานะคะ พี่น้องมันมีคลองเข้ามาในชุมชนด้วยนะ ตรงนี้ต้องบอกว่าเมย์ไม่รู้จักนะคะแต่ว่าเป็นชุมชนไกล้ทางรถไฟเนาะ ใจหนึ่งเมย์ก็รอรถไฟแต่ว่า ตรงนี้ก็น่าสนใจมากเลย เมย์เดินเข้ามาตรงนี้เหมือน เดินอยู่สมุทรสงครามยังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ทางซีเมนต์แบบนี้เมย์ชอบ ตรงนี้มาคนเดียวนะคะ มากับกล้องเนี้ยกำลังไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม เมื่อกี้น้องบอกว่าเดินไปแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวแล้วก็จะไปเจอคลองใหญ่ๆ เดินเข้าไปแล้วเลี้ยวซ้าย แต่เมย์ก็ชอบทางรถไฟมาก ปลาเยอะมากเลยค่ะแต่เขาห้ามตกปลาเนาะ เจ้าที่เจ้าถิ่นมาต้อนรับนะคะ เลี้ยวไปตามคลองเล็กๆน่าจะเป็นตรงนี้เนาะ ติดมือ เรือก็ไม่มีเรือนักท่องเที่ยวเหมือนอยู่ฝั่งทางบ้านเมย์นะคะ ตรงนี้เป็น ชุมชนขนาดใหญ่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตรงข้างหลังเมย์นี้เป็นแฟลต ตำรวจ บางขุนเทียนนะคะ เดี๋ยวเมย์รอเรือมาอีกลำหนึ่งก็ไปเลยนะคะ ข้างหลังเด็กกำลังซ้อมฟุตบอลอยู่นะคะทุกคน เรือนี้ตกลงไปหรือมาไปซะละมั้ง อันนี้เป็นแยกนะคะสำหรับ คลองน้ำเนาะ เลยไปตรงนู้นเมย์ก็ไม่รู้จักละ
โอเคแล้วเราจะเอามาล่อปลากัน
ลึกไหมน้ำตรงนี้ลึกไหม
ว่าอย่าแกล้งดิเดี๋ยวก็ถีบตกน้ำเลย
โอ้โหดูดันมากค่ะถีบตกน้ำซะด้วยนะ น่ากลัวเมย์จะไม่ปลอดภัยหรอกค่ะน้องตัวเล็กๆเองนะคะเนี่ยจะถีบเพื่อนตกน้ำเนาะ ลูกตำรวจนะคะหน้าตาลูกตำรวจ เดี๋ยวเมย์จะออกไปทางรถไฟเลยนะคะเมย์ก็จะมาคลองแค่นี้
ไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวตกวะ
ลูกตำรวจซ่อนจริง
ปลาตัวเล็กอ่ะ
ๆมีแต่รถนะคะไม่มีเรือ คลองนี้ ฟังมาแล้วหนึ่งลำอันนี้เป็นเรือ ไม่เป็นเรือชาวบ้านนะคะไม่ใช่เรือท่องเที่ยวเหมือนแถบบ้านเมย์เนาะ นี่เป็นเรือคนในชุมชนนี่แหละมั้งเดาว่านะ นี่ก็ปลอดภัยนะคะพื้นที่ของสน.นั่นเอง สน.บางขุนเทียนนะคะทุกคน เมย์ก็นึกว่าคนละสายอันนี้เป็นสายมหาชัย วงเวียนใหญ่เหมือนเดิมนะคะ ทางรถไฟตรงนี้เนาะกว้างมากนะคะ ไหลทางนี่กินพื้นที่กว้างมาก กำลังคุยอยู่ <laughs> นะ เมื่อกี้เมย์ได้ยินเสียงรถไฟมาแต่เมย์อยู่ตรงคลองข้างหลังนะคะหลังแฟลตตำรวจ ก็เลย ออกมาไม่ทันเนาะ เดี๋ยวเมย์จะไปดูอุโมงค์ต้นไม้ตรงนั้นแล้วก็เดินกลับนะคะทุกคน โอ้ยอันนี้มันมีพื้นที่ให้เมย์สามารถใช้ขากล้องได้นี่ไงเดี๋ยวนะ เขาทำอะไรนะตรงนี้สร้างศาลพระภูมิหรือยังไง โอ้ เมย์ตั้งกล้องถ่ายรถไฟได้เลยเนาะ
เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ด้วยพระ